กินอีกแล้วสิบบาทเองอะ แปะกล้วย กินจนกว่าจะกลับเมืองนอก <laughs> อุ้ยน่ากินมากใส่รวมกันเลย ดูฝรั่ง อ่าได้กินของอร่อย กากหมูแหนมอุ้ยแหนมก็อยากกินอ่ะ ไม่อยากกิน โอ้ย เก้าสิบบาท อร่อยเค็มนิดนึง ฝรั่งกินส้มตำค่ะ ได้กินเก่งนะ อร่อยไหม อืมข้าวผัด เดี๋ยวนี่กินหมดแล้ว